สวัสดีครับพบกับผมช่องอิสระ channel ทาง YouTube มาชมคลิปนี้ครับท่านผู้ชมครับ เขาบอกว่าแรงงานประเทศเขมรประท้วงปิดถนนเลยนะครับ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที แรงงานกัมพูชานับพันคนประท้วงปิดถนน ทางหลวงที่จังหวัดกำปงสะปือ ดูแล้วก็เป็นพันคนจริงๆครับ เยอะนะครับ ผมก็เข้าไปดูในคอมเมนต์เขาปิดถนนกันเรื่องอะไร คอมเมนต์เขาก็บอกว่าน่าจะปิดถนนประท้วงเรื่องค่าแรงขอขึ้นค่าแรง ค่าแรงเท่านี้มันไม่พอกิน มันต้องแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าประเทศเขมรค่าแรงถูก มันไม่เหมือนอย่างที่ไอ้บอยพูดนะครับ ไอ้บอยมันพูดบอกสามสี่ร้อยเท่าประเทศไทย แต่คนทำงานที่เขมรจริงๆเขาบอกว่าค่าแรงถูกกว่านั้นนะ น่าจะวันสักร้อยห้าสิบถึงสองร้อยประมาณนี้นะครับ แรงงานมันอยู่ไม่ได้ครับ เพราะว่าค่าครองชีพสูง ของกินของใช้ขึ้นนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือช่วงนี้ไทยปิดด่าน สินค้าเกษตรของเขมรทั้งหมดคือเน่าเสียหมดนะครับ มันสำปะหลัง พวกฟักทองเอ่ยนะครับข้าวโพดเอ่ยเนี่ย เสียหายหมดนะครับเขมรเดือดร้อนนะครับ เราไม่เดือดร้อนนะครับ
ផ្លូវគេលេខបីបងប្អូនអត់ចិត្តហើយតារួចទេចាំក៏បានចាំ តមកទៀងពីទេ ដឹងដែរតែខ្ញុំអត់ដឹងទេ មែនទេផ្លូវគេលេខបីបងប្អូនអត់ចិត្តហើយតារួចទេចាំក៏បានចាំ តមកទៀងពីទេ ដឹងដែរតែខ្ញុំអត់ដឹងទេ មែនទេ។